ความสำเร็จที่รอคุณอยู่ปลายทาง มาดูกันค่ะว่าเรื่องอะไร น่าจะเกี่ยวกับเรื่องงานนะคะ เนาะ เหมือนงานมันจะมั่นคงมากขึ้น อืม หรือคุณจะมีคนที่มาช่วยคุณในเรื่องนี้นะคะ อืม แน่นอนว่า กว่าคุณจะผ่านจุดนี้มาได้ อืม ไม่ได้ง่ายนะคะ จุดนี้เนาะ คุณต้องผ่านทั้งคนที่ดูถูก คนที่ไม่เห็นด้วยกับคุณ คนที่คัดค้านคุณนะคะ คนที่อิจฉาริษยาคุณเนาะ คุณต้องผ่านพวกคนเหล่านี้ ซึ่งมองว่ามันไม่ได้ง่าย แล้วก็มองว่าความสำเร็จที่รอคุณอยู่ปลายทางเนี่ย คือการงานที่มั่นคงนะคะ เนาะ เพราะคุณผ่านแรงต้านแรงเสียดทาน อืม แล้วก็ผ่านความล้มไปตั้งไม่รู้กี่ครั้งเนาะ เนี่ย คือมันพังทลายไปบ่อยเหมือนกันนะคะ กว่าคุณที่จะแบบมุ่งมั่น อืม โดยที่คุณไม่ย่อท้อเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะหนักเหมือนกันนะคะ ผ่านแรงเสียดทานผ่านอะไรมาเยอะเนาะ ทั้งผู้คนทั้งความสัมพันธ์เนาะ อืม นับครั้งไม่ถ้วนนะคะ แต่คุณย่อท้อไหม มองว่าไม่นะคะ คุณก็ยังคงมุ่งมั่นต่อ และมองว่าความสำเร็จที่รอคุณอยู่ปลายทางก็คือการงานที่มันมั่นคงนะคะ เนี่ย มันจะมั่นคงแล้วก็เนี่ย ราชินี ราชินีไม้นะ อันเนี้ย <coughs> เปรียบเสมือนคนที่ผ่านประสบการณ์มาอย่างโชกโชนแล้วนะคะ อันเนี้ย คุณผ่านล้มลุกคลุกคลาน คุณผ่านทั้งแรงดูถูก แรงเสียดทาน คนที่ไม่ได้ให้กำลังใจคุณ คนที่ดูถูกคุณเนาะ เนี่ย พังทลายคุณต้องต่อสู้กับอะไรตั้งเยอะแยะมากมาย ทั้งความลังเลสงสัยในตัวเองนะคะ จนวันนี้เนี่ยคุณได้เข้าใจแล้วก็คุณยืนหยัดด้วยตัวคุณเองเนี่ย ราชินีนะคะ เนี่ย อันนี้ราชินีเนาะ คือเป็นคนที่ตกผลึกผ่านประสบการณ์มานับครั้งไม่ถ้วนเนาะ ทั้งล้มเหลว ทั้งผิดหวังเนาะ ที่คุณผ่านมา และณตอนนี้เนี่ยมองว่า เนี่ยค่ะ คือความสำเร็จที่รอคุณอยู่ณปลายอุโมงค์ ด้วยความที่คุณไม่ย่อท้อ ไม่ ไม่หวั่นไหวเนาะ ไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไร คุณก็มุ่งมั่นตั้งใจอยู่เหมือนเดิม อืม นะคะ มองว่าความสำเร็จที่รอคุณอยู่ปลายทางก็คือเกี่ยวกับการงานของคุณนั่นเองนะคะ อืม มีเกี่ยวกับคู่รักกัลยาณมิตรด้วยนะคะ เนี่ย ที่เข้ามาเนาะ